เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญในวันนี้ ด้วยความห่วงใยต่อสุขภาพดวงตาของคุณครูผู้เป็นกำลังสำคัญของชาติ โรงพยาบาลได้จัดทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อให้บริการตรวจและคัดกรองโรคต้อกระจก รวมถึงโรคตาอื่น ๆ ภายในงาน เพื่อให้คุณครูทุกท่านได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และถูกต้องตามมาตรฐานทางการแพทย์ เพราะเราตระหนักดีว่าการมองเห็นที่ชัดเจน ไม่เพียงเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ แต่ยังหมายถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีค่า ไปสู่ศิษย์รุ่นใหม่ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ จึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลและสนับสนุนสุขภาพดวงตาของครูไทย สำหรับสิทธิราชการครูทาง สกสค ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ สลายต้อกระจก โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งราชการปัจจุบันและเกษียณอายุแล้ว คิวไม่นาน เจ็บน้อย พักฟื้นเร็ว ดูแลด้วยใจดุจคนในครอบครัว